พี่น้องจำเหตุการณ์ เครื่องบินตก ที่ประเทศอินเดียได้ไหม มีข่าวข่าวหนึ่ง ครอบครัว วิศวกร ของอินเดีย ที่ต้องการที่จะพาภรรยาแล้วก็ลูก ไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เขาไปทำงานที่อังกฤษเป็นระยะเวลาหลายปี แต่ลูกกับภรรยาอยู่ที่ไหน อินเดีย มีความปรารถนามีความต้องการที่จะให้ลูกและก็ภรรยาเนี่ยไปใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาที่ประเทศอังกฤษเพื่อที่ว่าจะได้มีความเป็นอยู่ของชีวิตที่ดีกว่า ทำทุกอย่างเลยในเรื่องเอกสารจนกระทั่ง ได้รับการอนุมัติ ขึ้นบนเครื่องบินด้วยกับความหวังที่ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย จะได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษ ในความในความฝัน ที่ต้องการที่จะเป็นชีวิตที่ดีแต่ ความหวังของมนุษย์ กับอายันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดเนี่ยบางครั้งมันเป็นสิ่งที่สวนทางกัน เหมือนกับพวกเราหลายคนเนี่ย มีความหวัง มีความคิดในเรื่องของอนาคตเยอะมากเลย ฉันจะทำแบบนั้นฉันจะทำแบบนี้ ฉันจะทำสิ่งนั้นฉันจะทำสิ่งนี้ แต่ อายันของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อความตายมาถึง ลายัสตะคิรูนะซาอะตัน วะลายัสตักดิมูนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไงเมื่อความตายมาถึงจะไม่มีการประวิงเวลาแม้แต่เพียง นิดหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีหนึ่งได้ไหมไม่ได้วะลายัสตะคิรูน นะครับจะเร็วขึ้นก็ไม่ได้จะช้าลงก็ไม่ได้